สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแพนเค้กนะคะ นี่คือแป้งแพนเค้ก มีส่วนผสมของแป้งขนมปัง ผงฟู นม แล้วก็น้ำตาลนะคะ เราจะตั้งกระทะแล้วใส่เนยเข้าไปนะคะ ใส่เนยเข้าไป แล้วหลังจากนั้นไฟอ่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่แป้งเข้าไป ใส่แป้งเข้าไป ไฟอ่อนค่ะ แล้วก็รอให้แป้งสุกเป็นเดือดเป็นฟองขึ้นมานะคะ เป็นฟองให้ฟองแตกแล้วก็ฟองแห้ง มันก็จะแป้งมันก็จะสุก เราถึงจะกลับแป้งได้ ไม่งั้นถ้ามันไม่แห้งเราไปกลับแป้งเนี่ย แป้งมันจะเละนะคะ วันนี้เราจะมาทำแพนเค้กสตรอเบอรี่นะคะ แพนเค้กสตรอเบอรี่กับหน้าช็อกโกแลต แล้วก็ตามด้วยวิปครีมค่ะ ที่เราใช้ เรามาดูกันนะคะ แป้งได้ละงั้นเรามาแต่งหน้าแพนเค้กกันนะคะ ก็มีช็อกโกแลต โรยช็อกโกแลตก่อนทาช็อกโกแลตเข้าไปก่อนนะคะ ทาให้ทั่วๆแผ่นครีมนะคะ แต่งหน้าด้วยครีม
Hang on, Bubs. Has Grace got a pancake?
More pancakes.
Is that Gracie's one?
Gracie wants 5.
She went 5.
She wanted 4. Oh.
Well, I think it's going to one enough, one each. So is that enough to eat?
I'm